นะครับ โอเคเบิ่งครับพี่น้อง เท่กับพวกครับพี่น้องตัวใหญ่เติบนี่ โอ้ โหนะครับพี่น้อง เต็มเลยเลยครับ เท่บวกเลยแม่พี่น้อง <laughs> คนหลงงวงเลยครับ ครับพี่น้อง เมื่อเราเฮ็ดเสร็จแล้วครับ ผมก็สิพามาใส่แล้วครับพี่น้องนี่ไม้ครับ ไม้เป็นลำห้วยครับ ห้วยธรรมชาติครับ นี่ครับหน้าตาที่เสร็จแล้วครับ ของไงพิเศษครับผม ลองเบิ่งครับว่าหนานี้มันปลาไข่ครับผม ลองเบิ่งว่าสิมีปลาเขาเฮาบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิลงไปใส่ครับข้างล่างเพราะว่าข้างล่างมันตั้งกล้องบ่ได้ครับพี่น้อง มันทาสั้นคนครับผมก็เลยได้ตั้งอยู่เทิงนี้ เดี๋ยวผมสิลงไปใส่ก่อนครับ เดี๋ยว เราจะมาเบิ่งว่ามันสิมีปลาเขาเฮาบ่ครับช่วงนี้ปลาไข่น่าจะเขาครับผม เป็นบางจัน สมัยก่อนครับ นะครับพี่น้อง ก็ได้ ขุดเนาะครับขุดดิน นี่ครับขุดดินเข้ามามันเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่ใส่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบิ้งครับพี่น้อง คือเขาห่างแล้วครับผม ห่างแล้วพี่น้อง นี่ครับห่างเป็นไล่แบบคัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อปลามันเข้าไปข้างในครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมพาเบิ้งปากมัน นะครับทางปากเนาะครับเนาะ ปลาเขาจะเข้าไปไข่ครับผม เข้าไปไข่ที่หมองที่เขาเฮ็ดไว้มันก็จะไปตีเมืองห้างมันก็จะไปต้องตรงนี้ครับ ต้องข้างในครับที่เป็นเสือกที่ผมดึงไว้ครับข้างในดึงพานลงไป พี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นผลงานน้ำกันครับผมก็จะไม่หา เนี่ยมาปลุกดีๆจังหน่อยครับผม เพื่อเฮ็ดอำพรางไว้ครับทางให้เพิ่นเข้าไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยว อีกหลังหนึ่งผมก็สิคือสิบ่ถ่ายเบิ่งครับวิดีโอมันจะยาวเกินไปพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้อีกจักประมาณ 2-3 มื้อครับเรายังมาเบิ่งมาลุ้นกันครับหรือว่ามื้อนี้มัน มีปลาเข้าให้เฮานะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งครับว่ามันจะอยู่บ่ นะครับ เดี๋ยวเอาไว้มาลุ้นน้ำกันครับผม เราก็หาใบไม้เนาะครับ เพื่อมา โปะไว้เลาะข้างๆมาทีครับ พี่น้องเพื่อจะ ดูเหมือนว่า โอ้ นั่นแหละครับพี่น้องตองหน่อยเดียว เดี๋ยวหางไหมครับผมหางไหม เฮ็ดให้เป็นลักษณะนั่นแหละครับหา ใบไม้ใบไหลเพื่อเขาจะมานำมาปิดเนาะครับเนาะ เพื่อจะให้เหมือนธรรมชาติครับ เพื่อมันจะได้เข้ามาเนาะครับมาไข่ปุ๊บ นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันครับผมเดี๋ยวอีกลังหนึ่งผมบ่ถ่ายครับผมเดี๋ยวผมจะใส่แล้วก็เอาไว้มือเข้ามา เบิ่งผลงานครับว่าจะเขาเป็นกับดักโบราณครับเป็นบังจันครับผม จันพี่น้อง นะครับเป็นห้วยลำห้วยธรรมชาติครับ พี่น้อง นะครับ ลำห้วยธรรมชาติครับ ผมพาพี่น้องมาใส่เบ็ดแล้วครับพี่น้อง ครับ ลองเบิ่งครับถ้าลุ้นน้ำกันครับว่าจะมีบ่ครับพี่น้อง ผมสิพามาเบิ่งครับว่าสิมีแนวเขาบ่พี่น้อง ช่วงนี้ปลาไข่เนาะครับ ปลาหาหมองไข่ครับน่าจะ นี่เนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ โอ้เบิ่งแล้วครับพี่น้อง บลันครับยังอยู่คือเก่าอยู่หลัง เฮ็ดเหมือนสองหลังครับ พี่น้อง หลังหนึ่งผมใส่ไปพุ่นแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหลังนั้นครับ ครับพี่น้อง ใส่บ่ไกลกันหรอกครับพูดอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งครับว่ามีแนวเขาเขาบ่ นี่ครับ ลุ้นน้ำกันครับ นะครับใส่ไปพูดครับมองเหอะนะครับ จะมีปลามีเหอะเนาะครับเนาะ ปลามันอาจจะเข้ามาไข่ นะครับพี่น้อง นี่ครับหลังนึงที่ผมใส่ไว้มือนั้นครับ นี่ครับ โอ้หลังนี้มีหลุ่นครับพี่น้อง ฝานั้นครับปิดลงพี่น้องปิดลง เดี๋ยวลองไปเบิ้งน้ำกันครับเป็นรุ่นนู้นพี่น้อง ตัวนี้ลั่นครับพี่น้องตัวนี้ลั่น ตัวนี้ลั่น นี่ครับ ตัวนี้ลั่นตัวนี้ลั่น โอ้ ห้อยตีน้ำครับเปียกๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปลาบ่ มิดแต่พี่น้อง แต่ว่าก็ลั่นอยู่ดิครับ เสียงปลาครับ มีเสียงปลาอยู่พี่น้อง ข้างในนะครับ เดี๋ยวซองมันก่อนครับ มีเสียงไหมครับพี่น้อง มีเสียงดินอยู่ครับ ครับ มีเสียงดินอยู่พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ้งข้างๆครับขึ้นไปเบิ้งข้างๆครับ เบิ้งข้างๆนั่น มีเสียงครับมีเสียง ขึ้นมาแล้วพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกัน จันเนาะสิเข่าวะครับพี่น้องเบิ้งน้ำกันครับ มันมีแล้วครับ เสียงมันดินคลึกคลึกคลึกอยู่ครับ หอยบ่วะ พี่น้อง เอ้า ปลาเขาไปไหนครับ นี่ครับลุ้นน้ำกันครับ มันตัวแล้วครับพี่น้อง นู่นครับ เที่ยจนโบออกครับพี่น้อง โอ้มันมืดครับพี่น้องมืดมืดมืด เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เนี่ยมายามคำครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมมือดวงเบิ้งก็ได้พี่น้อง มันมืดครับ มันมืดพี่น้อง เดี๋ยวครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคเบิ้งครับพี่น้องเท่กับพวกครับพี่น้องตัวใหญ่เติบนี่ โอ้ โหนะครับพี่น้อง เต็มเลยเลยครับ เท่บวกเลยแม่พี่น้อง <laughs> ขนลงงวงเลยครับครับ โอ้โหใหญ่เลยครับพี่น้อง เห็นครับ ใหญ่เลยครับผม เบิ้งใส่แขนของรถผมครับ <laughs> มาคำครับเลิกงานโอ้ได้แนวอยู่แนวกินแล้วพี่น้องเอ้ย หุ่นครับ หุ่นใหญ่ครับ ผมว่าสิบ่มีแนวเขาครับช่วงนี้ปลาไข่พี่น้อง ครับ ลำห้วยครับ เป็นลำห้วยครับ ลำห้วยธรรมชาติครับ โอ้ ว่าสิบ่มีแนวกินเลยพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งครับ มื้อนี้ จบส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ไว้คลิปหน้าครับ วิธีใส่มันก็บอกไปเรียบร้อยครับพี่น้อง นำไปใส่ได้เลยครับ หานี่ปลาไข่อาจจะได้กินครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับคลิปนี้
สวัสดีครับ ใครต้องการตุ้มกบก็สั่งซื้อได้เลยครับ ในราคา 40 บาทครับ ใส่เหยื่อปลาเข็ง เหยื่อหมักเฮาก็ได้ครับพี่น้อง จากอ้ายศรีคนชอบหากิน เม้นใต้คลิปเลยครับ ขอบคุณครับ